กับคุก้าซอนวิทโอ้ยเห่าต้องเรียนต้เรียนไม่มาโรงเรียนเลยเงาเงาดูผมใหญ่ดูนะค <c oughs> ู่เหมือนโจน่ะนักเรียนอะจากที่มีนะครับนักเรียนหนึ่งท่านมีนาว่าปีเตอร์จดจวดนะโพสต์มาถามคุณว่าครูครับผมไม่เข้าใจการคำนวณความร้อน ซึ่งการคำนวณความร้อนนะครับมันอยู่ในเนื้อหามหนึ่งนะครับในหนังสือเรียนอ่าตัวอย่างหนังสือสสวทนะครับหนังสือเรียนสสวทเร่มนี้นะฮะจริงๆมันเขาเปลี่ยนหลักสูตรใหม่นะเปลี่ยนเขาไม่ใช่เปลี่ยนหลักสูตรใหม่คือเปลี่ยนหนังสือเล่มใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่นะนะเปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนเขาเรียกว่าเนื้อหาคงเดิมแต่ว่ามันสลับสลับเนื้อหากันเฉยนะครับในเล่มใหม่อันนี้ก็เล่มเก่าไปก่อนแต่ว่าก็คือในเรื่องของการคำนวณความร้อนเหมือนกันไปหาหนังสือเขาสสวทนะจ้ะทีนี้ มาเลยนะครับการคำนวณปริมาณความร้อนการคำนวณหาปริมาณความร้อนของสารเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็น2อ,อย่างก็คือ1ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารกับ 2. ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะสูตรแรกครับคือ Q เท่ากับ mc เดลต้าที ส่วนสูตรที่2คือ Q เท่ากับ mL สองสูตรนี้ใช้ต่างกันอย่างไรสูตรนี้ T เปลี่ยนสถานะคงที่แต่สูตรนี้ สถานะเปลี่ยนอุณหภูมิคงที่นั่นเองเวลาใช้ดูเอานะมีทีเดี๋ยวทีเออทีมันเปลี่ยนสถานะมันคงที่ว่ะอันนี้มีทีไหมไม่มีทีนะครับก็คือเปลี่ยนสถานะแต่อุณหภูมิคงที่ค่ะท่านผู้ชม่านีู้ชม อันดับแรกเราจะไปเรียนก่อนความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารมีสูตรว่า Q เท่ากับ mc เดลตา t ครับสูตรนี้เธอจะเห็นว่ามีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้อง มีมวลของสารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Q คือปริมาณความร้อนที่ได้รับหรือสูญเสียมีหน่วยเป็นแคลอรี่ m คือมวลของสสารมีหน่วยเป็นกร,รมัม c คือความร้อนจำเพาะของสสารมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรรมองศาเซลเซียสส่วน t มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสคุณครูคะ What is t h เดลต้า a t คะเดลต้าทคือผลต่างของอุณหภูมินะครับถ้าครูเขียนแตกสูตรนะเท่ากับ t2 ลบที t, t 2จากใหนหนังสือเลยเอาแบบหน,งนังสือของกระทรวงไปเลยนะครับที 2, คืออุณหภูมิที่มากส่วนทนี่งคืออุณหภูมิที่น้อยนะครับเวลาในการแทนค่า สูตรนี้ใช้ตอนไหนใช้ตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแต่สถานะคงที่เรามาทำโจทย์กันเลยโจทย์ข้อแรกนะครบคขายกตัวอย่างเขาบอกว่าจะต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าไหร่ทำให้น้ำมวล50กรัมที่อุณหภูมิ0ูนองศาเซลเซียสกลายเป็นน้ำเดือดที่อุณหภูมิ1 0 0องศาเซลเซียส ให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมามีค่าเท่ากับ1แคลอรี่ต่อกร,รัมองศาเซลเซียสวิธีการทำโจทย์นะคบนักเรียนเขาให้เธออ่านโจทย์เสร็จปั๊บนะเธอโจทย์เธอเจอตัวแปรอะไรที่หนูนโจทย์นะครับเธอวงกลมเอาไว้แล้วก็เขียนตัวยอ่อวงกลมมาไว้แล้วเขียนตัวนะครับตัวสัญลักษณ์ของมันเอาไว้นะครับแล้วถึงเวลาปั๊บก็ข้อมมาแทนค่าอ่ะทีนี้ถามว่าโจทย์ให้อะไรมาก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาครับ ข้อแรกให้ให้อะไรมาเลยนะให้มวลมาครับมวลคือ M เนาะสัญลักษณ์มวลห้สกร,รมัมให้อะไรมาอีกให้ทีสองมาคุูบอก T ีสองนี้ที่มากใช่ไหมครับหนึ่งข้อนี้อะไรมากสุดครับอุณหภูมิอะไรมากสุดครับก็คือหนึ่งร้อองศาเซลเซียส ส่วนที่หนึอุณหภูมิที่น้อยครับคือ0องศาเซลเซียสนอกจากนั้นแล้วยังให้ความร้อนจำเพาะก็คือ c นะครับ1แคลอรี่ต่อกรมองศาเซลเซียสนี่คือจทย์ให้มานะครับแล้วจทย์ถามอะไรปริมาณความร้อนก็คือ q เนาะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับอันนี้เอาแบบมีการตัดหน่วยนะฮะเธอถึงพอถึงเวลาจริงๆเธอก็ไม่ต้องแทนอีกพวกหน่วยเนะี่ยกัมองศาเซลเซียสแคลอรี่อย่างเงี้ยไม่ต้องแทนลงไปในวิธีการคำนวณก็ได้นะครับคึอเวลาที่เธอคิดจะเป็นข้อสอบแบบกานะครับแต่บางทีก็ถ้าข้อสอบเขียนคณครูบางท่านอาจจะให้เขียนหน่วยลงไปในแทนวิธีทาด้วยนะครับแต่บางท่านก็ไม่ได้มายเกี่ยวกับว่า,วาต้องต้องต้องแทนหน่วยลงไปด้วยนะครับขอให้คําตอบมันถูกนะครับอ่ะวิธีทำันเลยแล้วกันนะ ใช้สูตรครับคือ Q เท่ากับ m c เดลต้ t คือการหาปริมาณความร้อนถามหาความร้อนนี้นะครับเขาให้อะไรมาเอามาแทนลงไปในสูตรถามหาอะไรให้ติดค่าไว้นะครับไม่ต้องแทนสีสัวไม่แทนหมวนะฮะให้ m มา m เท่าไหรครับ50 กรมคูณด้วย c ให้มาเท่าไหร่ครับ 1, 1หน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสคูณกับผลต่างของอุณหภูมิที่ครูบอกไปว่าเอาค่ามากลบค่าน้อยใช่ไหมครับค่ามากคือ100องศาเซลเซียสลบด้วย10เอ้ยลบด้วย ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับอ่ะเสร็จปับ๊บมาทำการตัดหน่วยก่อนมีกร,รมผ่านด้วยกรรมตัดกรรมองศาเซลเซียสตัดองศาเซลเซียสได้นะครับบรรทัดต,ต่อไปก็ทำการคูณกันเลยห้าสิบ 50าสิบคูณหนึ่ลบศูย์ได้100นะครับหน่วยเป็นหลือที่เหลือก็คือแค,อคลอรี่คำนวณออกมาได้ครับคือ5,000ันแคลอรี่นะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องให้พลังงานความร้อนไป5,000ันแคลอรี่นะครับจึงจะทำให้ น้ำมวล50กรมัมเ,เปลี่ยนอุณหภูมิจาก0องศาเป็น100องศางเซลเซียสนะครับนั่นเองอมาคำวนข้อที่2ครับเขาบอกว่าเมื่อให้ปริมาณความร้อนแก่น้ำไป2,000แคลอรี่ต้มไป30นาทีปรากฏว่าน้ำที่ได้มีอุณหภูมิ100องศางเซลเซียส อุณหภูมิของน้ำก่อนต้มเท่ากับ20องศาเซลเซียสจงหามวลของน้ำที่ใช้ต้มในครั้งนี้และให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่าเท่ากับ1แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสครับมาเริ่มโจทย์เขาให้อะไรมาครับอันแรกเจอเลยครับคือปริมาณความร้อนก็คือ Q เท่ากับ2,000 <Cal> คลอรี่รัอุณหภูมิครับ100กับ20อันไหนคือทีสองั้นทีสก็คือ100นะครับเพราะเป็นอุณหภูมิที่มากกว่า100องศาเซลเซียสและทีหเท่ากับ20องศาเซลเซียสให้อะไรมาอีกให้ความร้อนจำเพาะครับเท่ากับ1แคลอรี่ต่อกรม องศาเซลเซียสโจดถามหาอะไรถามหาหมวลของน้ำที่ใช้เท่ากับเท่าไหร่แบบเดิมครับเลือกใช้สูตรครับสูตรก็คือมีการแปลงอุณหภูมินะครับ Q เท่ากับ mc เดลตา t อทีนี้มาเกี่ยวกับการแทนค่าแล้วที่ครูบอกไปครับเขาให้อะไรมาเอาค่านั้นมาแทนถามหาอะไรให้ติดตัวแปรนั้นไว้นะครับข้อนี้ถามว่าให้คิวมาไหมให้คิวมาครับคือสองพแคลอรี่แล้วก็เขียนเป็นสองพแคลอรี่ต่อมา M ให้ M ม,มาไหมครับ ไม่ให้ m มาแต่ถามหา m ก็ติด m มาไว้ให้ใหอุณให้ความร้อนจำเพาะมาคือ c ก็คือ1นึ่งแคลอรี่หารด้วยกรรมองศาเซลเซียสคูณกับผลต่างของอุณหภูมิเอาค่ามากคือ100ลบค่าน้อยคือ20 ตอนนี้ตัวไหนตัดได้ตัดเลยครับในหน่วยของหน่วยของอของตัวแปร c ตัด c นะครับตัวไหนที่ยังทำตัดกันไม่ได้ตัวไหนที่ยังทำไม่ได้แล้วถึงย้ายข้างไปให้อะไรมันอยู่เดียเด่ยวๆครับให้ตัวแปรที่เราจะหาให้มันอยู่เดียเด่ยวๆนะครับเขาเนี้ยย้ายแล้วนะตัวนี้หนึ่งร้อย ลบยีิบได้ได้เท่าไหร่ครับได้แปดสิบนะนะครับย้ายค่าสมการก่อนสองพันะ2000คงเดิมแคลอรี่ดูตัวนี้พนักกรรมนะครับกรรมจากหารอยู่ย้ายมาเป็นคูณหารด้วยแคลอรี่จากคูณอยู่ย้ายมาเป็นหารนะครับหนึ่งเนาะ ย้ายอุณหภูมิครับ80ดน่าได้แล้วเราก็มาตัดหน่วยกันก่อน้าวตัดขอ้า 2, วสอง0ันหลุดูสิเป็นสองร้อยเสยเลยสอ0 0ัเอาโอเคตัดศูย์ตัดศูนย์หารครับ200 <c oughs> หารด้วย8จะเท่ากับเท่าไหร่ 8อะไรได้ยี่สิบแปดสองสิบหกนะครับแปดสองได้สองเหลือเศษสี่ใช่ไหมครับจากศูนย์ลงมาแปดอะไรได้สี่สิบแปดห้าสี่สิบครับกรรมยังคงอยู่มวลครับตามนี้ดังนั้นนะครับมวลที่ใช้ในครั้งนี้คือยี่สิบห้ากัมนั่นเองครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะอ่ะโอเค นั่นคือเรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารเปลี่ยนอุณหภูมิสถานะไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องที่2ที่ใช้สูตรก็คือความร้อนกับการเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงหรือคงที่นะครับจะมีสูตรคือ Q ท่ากับ mL เมื่อ Q คือปริมาณความร้อนของสารที่ได้รับหรือสูญเสียมีหน่วยเป็นแคลอรี่ m, m คือมวลของสสา,ารมีหน่วยเป็นกรรมัมและ L, L คือความร้อนแฝงจำเพาะของกลายเป็นไอหรือของการล้อมเหลวนะรัรนี่คือนี่คือสูตรแล้วก็ตัวแปรที่ให้มา สูตรนี้ใช้ตอนไหนใช้ตอนที่มีการเปลี่ยนสถานะแต่ไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิตัวอย่างจ้ะต้องการใช้ปริมาณความร้อนเท่าไหร่ทาให้แท่งทองแดงมวล50กรัมที่อุณหภูมิ1 8 8 3องศาเซลเซียสหลอมเหลวพอดี กำหนดให้ความร้อนแฝงจำเพาะของการห้อมเหลวของทองแดงเท่ากับ32แคลอรี่ต่อกรัมนักนะเรียนจะเห็นว่าข้อนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะคือจากของแข็งกลายเป็นของเหลวใช่ไหมครับจะเป็นการห้อมเหลวพอดีแต่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงคําตอบออดูที่สังเกตจ,จากตรงไหน,นจากโจทย์ที่ให้ก็ยังคงเป็น1 8 3องศาเซลเซียสแบบเดิมนะครับ โจทย์ให้อะไรมาให้มวลมามวลเท่ากับเท่าไหรครับห้าสิบกรัมให้อะไรมาอีกให้อุณหภูมิมาถามว่าเอามาคิดไหมอันนี้อุณหภูมิวันนี้อุณหภูมิต้องเอามาคิดไหมอุณหภูมิไม่ต้องเอามาคิด เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเปลี่ยนสถานะ<ม>ให้อะไรมีครับให้แอลแอลคือความร้อนแฝงจำเพาะของการล้อมเหลวมีค่าเท่ากับ32แคลอรี่ต่อแออคลอรี่ต่อกร,รมสับสนอะไรพรอใส้ตอนอบ่ายๆไม่ได้กินกาแฟนะ <c oughs> ไปเลยนะฮะเริ่มเบิอจริงถาม ถามหาอะไรถามหาปริมาณความร้อนคือ Q เท่ากับเท่าไหร่วิธีทําครับสูตรบอรไปแล้วเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิไม่เปลี่ยนใช้ Q เท่ากับ ML Q คิเท่ากับ ML ให้อะไรมาเอามันมาแทนค่านะครับไม่ให้ก็ยังคงติดไว้ให้ M มาครับเท่ากับทอ,อไหร่ครับ50กััมคูณด้วย L ให้มาคือ32สองแคลอรี่ต่อกรัมทำอะไรตัดกันได้ตัดเลยนะครับกรัมตัดกรัม เหลือเอามาคูณกันได้เลยเนาะใส่ศูนย์ไหม52เป็น10ทด1 53 15 15บวก1เป็น16แคลอรี่เหลือครับคำตอบคือ1,600แคลอรี่นั 1, ่นอเองนะนี่คือตัวอย่างของการคำนวณอ่ะพอนี้เลย ขอว่าถ้าต้องการให้ปริมาณความร้อนเท่าต้องการให้ปริมาณความร้อนเท่าไรในการทำให้แท่งเหล็กมวล20กรัมที่อุณหภูมิ1,538องศาเซลเซียสหลอมเหลวพอดีความร้อนแฝงของความร้อนแฝงจำเพาะของการห้อมเหลวของเหล็กเท่ากับ69.1แคลอรี่ต่อกรัมเขาให้อะไรมาเขาให้อะไรมาครับ ให้มวลของเหล็กมาคือ20กรัมนะครให้อุณหภูมิถามว่าอุณหภูมิมาคิดไหมบอกไปแล้วไม่คิดนะครับเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วให้ L อลมาเฮ้ยเริมมวลแล้วให้ L มา L ให้มา69.1าแคลอรี่ต่อกรัมโจทย์ถามหาปริมาณความร้อนคือ Q เท่ากับเท่าไหร่วิธีทำสูตรคือ q เท่ากับ m l m ให้มา,าคือ20ให้ข้อนี้คุณคุณไม่เขียนหน่วยได้ไหมเอาตัวเลขมาแทนเลยนะเนาะมันก็เหมือนข้อที่แล้วเลย คูณด้วย L คือ69.1คูณก่อนเนาะ21เป็น2 29 18ทด1 262เป็น13ที่จริงมีจุดเติมศูนย์ได้คำตอบคือ1,382แคลอรี่จ้ะอันนี้คือการคำนวณนนะ โอเคมีการคำนวณสองสูตรเทา่านี้ข้อสุดท้ายนะครับโจทย์ข้อนี้จะเป็นการรวมระหว่าง2สูตรนี้เข้าด้วยกันนะครับ Q เท่ากับ mc delta t เท่ากับ Q เท่ากับ ml นะครับเรามาดูตัวอย่างก่อนตัวอย่างข้อนี้นะครับเขาบอกไว้ว่านักเรียนต้องการทำให้มวลน้ำนะครับที่มีมวล300กร,รมัมที่อุณหภูมิ18องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งที่อุณหภูมิศูนย์องศางเซลเซียสให้นักเรียนหาปริมาณความร้อนทั้งหมดที่ทำให้น้ำเปลี่ยนแปลงกำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ1แคลอรีร่ต่อกรัมองศางเซลเซียสและความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำเท่ากับ10เเ,เท่ากับ8แคลอรีร่ต่อกรอัมทีนี้ อานโจทย์แล้วอาจจะงงนะฮะครูจะถ้าเราอ่านโจทย์แล้วยังไม่เข้าใจนะครับให้เราลองเป็นวาดเป็นรูปภาพเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการออกมาเขาบอกว่านะเปลี่ยนจากน้ําที่เป็นของเหลวแค่น้ำจ้าสวยไหมเราเล่นของเหลวนะครับกลายให้เป็นน้ําที่เป็นของแข็งั่ก็คือเราทำไมครับเราทาน้ําแข็งนั่นเองเหรอเนาะ เราทำน้ำแข็งนั่นเองว่าลูน้ำแข็งสวยง,งามมากของแข็งนะครับถามว่ากระบวนการนี้เป็นการสูญเสียหรือการรับความร้อนจากของเหลวกลายเป็นของแข็งนะครับเป็นการสูญเสียความร้อนนั่นเองนะจาก รูปหรือจากโจทย์ที่เขาให้แรกเดิมถี่อุณหภูมิของของเหลวเนี่ยกี่องศาเซลเซียส18องศาเซลเซียสและสุดท้ายกลายเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสถามหน่อยในนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง 1. ถามสถานะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแน่นอนมันมาจากของเหลวกลายเป็นของแข็งสถานะเปลี่ยนมีสถานะเปลี่ยนมันไม่สวยนิดนึงนะครับสองสถานะเปลี่ยนถามว่าอะไรเปลี่ยนอีกอ่ะอุณหภ,ภูมิเปลี่ยนอุณหภูมิจากสิบแปดองศากลายเป็นศูนย์องศาเนี่ย อุณหภูมิเปลี่ยนเฮ้ยแกมันเปลี่ยนทั้งสองอย่างเลยว่าทำงาไงดีวะอเข้ออาอนทำไมครับเอามันมาคิดรวมกันนะอาอ้อนมายำยำเล้วมือนะไม่ใช่นะฮะเรามาดูทีละขั้นอันดับแรกขออนุาตเป็นทีเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงก่อนสถานะของทีแล้วหมายความว่า จากของเหลวที่18องศาเซลเซียสมันจะกลายเป็นของเหลวที่0องศาเซลเซียสด้วยเหมือนกันนี่ก่อนที่จะเป็นของแข็ง0องศาเซลเซียสที่ไหนมันต้องกลายเป็นของเหลวที่0องศาเซลเซียสแล้วมันถึงเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนสถานนะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งที่อุณหภูมิ 0องศาเซลเซียสเหมือนกันดังนั้นวิธีการคิดเราต้องคิดแบบ2ขั้นตอนเออเขาเรียกว่า2ขั้นคิดหาก,การคำนวณความร้อนของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก่อนแล้วก็คิดของการเปลี่ยนแปลง,งสถานะแล้วเอาทั้งสองอันมารวมกันนะครับของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ของเหลวที่18องศากลายเป็นศูนย์องศาที่สถานะยังเป็นของเหลวอยู่ใช้สูตรไหนครับเปลี่ยนอุณหภูมิสถานะคงที่เปลี่ยนอุณหภูมิสถานะคงที่ใช้ Q เท่ากับ m c เดลต้า t อันที่สองเปลี่ยนสถานะแต่อุณหภูมิคงที่ใช้ Q เท่ากับ m l อ่ทีนี้เรามาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรมาเรามาบ้างโจทย์ให้ m คือมวลใช่ไหมครับมวลมาเท่าไหรครับให้มวลมา300รกรัมจ้าให้ยัาอีกอุณหภูมิเริ่มต้นที่สิปองศาเซลเซียสอุณหภูมิสุดท้ายที่ศูน องศาเซลเซียสครับแล้วให้เรามีความร้อนแฝงของน้ำเท่ากับ1แคลอรี่ต่อกร,รมองศาเซลเซียสให้ความร้อนแฝงจำเพาะของการห้อมเร็วของน้ำมาที่80แคลอรี่ต่อกร,รม นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาและโจทย์ถามหา Q รวมเท่าไหร่เราหาแยกทีละ Q ก่อนนะครับแทนค่าจะ้ะขยบขอ,อนี้ขยบก่อนนะครับขยบนิดนึงมันน่าจะไม่พอ Q เท่ากับ M คือ300คูณ C คือ1 คูณวงเล็บเลยครับคูณผลตาของวนภูมิ18-0นะครับก็คือ300คูณด้วย18ใส่0ไม่รอใช่ไหม300ใช่300ไหมเอ่ยโอเค300นะครับ8 3 24ใช่ไหมครับทด2 3 1เป็น3หวก2เป็น5นะ ความร้อนแฝงของการเปลี่ยนอุภูมิเท่ากับ5,400ันสแคลอรี่ต่อมาหาความร้อนแฝงของการเปลี่ยนปสถาน,นะครับ Qm คือ300ที่บอกไปคูณด้วย L L ก็คือ L <ม>ที่คำนวณให้ก็คือนะฮะที่ให้มาคือ80คำนวณออกมาได้ใส่ศูนย์ไว้รอเลยจ้ะ 8324ครับแคลอรี่ดังนั้นความร้อนแฝงของการการความร้อนแฝงของการเปลี่ยนแปลงสถานะเอ้ยขอโทษครับปริมาณความร้อน,น,นของการเปลี่ยนแปลงสถานะเท่ากับ24,000แคลอรี่และเขาถามว่าตั้งแต่อีของเหลวที่อุณหภูมิ18องาาศาเซลเซียสกลายเป็นของแข็งที่อุณหภูมิสูงองาาศาเซลเซียส มันต้องใช้พล,งลังงานความร้อนเท่าไรเออมันต้องสูญเสียความร้อนเท่าไหร่นะครับก็เอามันมารวมกันครับ Q รวมครับเท่ากับ5,400รอแคลอรี่บวกกันกับ2,4,000เนอะนะครับจะได้คำตอบนะครับ0,0,0เป็น 4, เป็น เอา time, วันใช่ก็ต้องจ่ายเป็น4เป็น9เป็น2นะครับดังนั้น,น,นจะสูญเสียความร้อนนะครับพนังาความร้อนไป29,400แคลอรี่ครับจบแล้วนะครับคุณปีเตอร์จะจสครับนี่คือกิธมที่การคำนวณหาปริมาณความร้อนครับบ๊ายบาย